สุดยอด
เอาแล้วก็จบแบบเท่ๆอีกรอบสิ
ผู้มักมวนพี่น้องชาวตำบลเสา
สุเทียแล้วจบแบบ เท่ๆ
แมนครับ วันนี้เขาจะมาพอกันอีกใกล้ๆเที่ยงกันช่วงเดือนมีนานะขอบคุณเจ้าภาพคุณพ่อคุณพ่อมาห้างบ้าน
พี่บาสจะขึ้นเวทีแล้ว
หัวดอนครับผมพื้นที่ โอ้ อำเภอมหาชนะชัย
แล้วก็สิมาอยากพี่น้องอีกเทื่อนึงอยู่ส่วนทางเก่าบ้านสาวแหนะครับบุญงานบุญบั้งไฟ
ครับ คนละฟังเนาะ
ครับผมงานเราลองขึ้นนี่แหละ
บ้านหัวดอนวันที่19 มีนา
มาส่งคุณแม่ นี่เดี๋ยวเจ้าหัวหลอกข่อยให้เนี่ย
ฝากไว้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับวงที่สองน้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเตรียมตัววันเสาร์ที่ 31 สิงหา
ข่อยฟ้าวแต่งหน้าเรียนมาส่งแม่ยายบาสว่าสันเบิ้นข่อยเป็นลิงแล้วเด้อ ข่อยฟ้าวเคลียร์ว่าสันจะว่าหน้าข่อยเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
นะครับวงสาวน้อยสอง
จังหวัด
งาม
ติดต่อเลยครับเรื่องสถานที่
โอ้มื้อนี้เขามาในทนชมพูพิงเนาะพี่เดี๋ยว
200,000 กว่า
ครับผมไม่อยากพี่น้องนะครับ
หันมาเห็นหน้าข่อยแล้วหัวแม่เมื่อกี้แม่
ราคาสอดเนาะนะครับและ
ยืย
ชมพูไปเบิร์ดบอก
ฝากไว้ด้วยนะครับวันที่
ชมพูไปเบิดฟ้าวอะไรจะว่าเคลียร์ยังไง
24 ที่จะถึงนี้บอสโจบนไป บอสโจบนไปแล้วนะครับ ถ้าได้2 ล้านวิว
ว่าจูดจังไดอี
ได้ที่ลูกสาวใส่ชุดเพชรรับน้ำมูสอดแก่เลย
เอา
เอาผู้กันจุ่มลงไปแล้วข่อยก็เฮ็ดจังซี่แล้วเนาะ
น้อยเดียวน้อยเดียว
อันนี้ เพลงไหน
อยู่
เก่า ยาวไปเลย
วันนี้9 เพลงบอกด้วย
เย้ย
วันนี้9เพลงนะคะ ฝากแฟนคลับ FC สาวน้อย คนที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเตยอยู่หน้าจอเลยค่ะ 9 เพลงแคน
มื้อนี้ เก้าเพลงพี่น้อง
เมดเล่ยาวๆ
อยู่ในกลุ่มปิดฟ้อนให้ขาลอยไปเลยหน้าเวทีก็คือแบบเต้น
แมนค่ะ สมกับเต้ยเสดิร์ด
เจอเลย
เจอเลยมือเนี่ย
ซุ้มหน้าเวทีเต้นจนชีดังดำ
ไงวะ
ไงที่สุด เจ้าเตรียมดมรถแม่
ไงแล้วนี่มึงจะควัน
เริ่มไงแล้ว ซุ้มอยู่หน้าเวทีเต้นจนชีดังดำซุ้มอยู่ในไร่สดเต้นจนว่าขาลอย
อกหัก
เก้าเพลงค่ะ
ภูเขาแต่งงานใหม่ปรับบรรยากาศเพลงลูกทุ่งอีหลีกับพี่น้องครับ
เต็มสูบ เฮียเดียหัวลอก เข้าใจเทรนไว้รุ่นเกาหลีเหลือเจ้า
ไปวันที่ 24
ยืนมือเขาอยู่รอบได้ครับ
ครับผมตอนนี้ศิลปินรับเชิญมาคนแรกสำหรับไลฟ์นี้
ครับ
นะครับมาอย่างพี่น้องตอนนี้หลังเวทีพร้อมแล้ว
เป็นภาพพี่น้องครับจ้างสาวน้อยได้ของซิงเกิลขึ้นมา
เนี่ย
ครับผม
เสียงปรบมือต้อนรับน้องบาสปัทมนันท์ครับ เจ้าของผลงานเพลง ฮักอ้าย ผิดไผบ่
วันนี้เจ้าของซิงเกิลมาได้ปิดไฟบอมาเองพี่น้อง <laughs> สุดหลังเกียรติ เนี่ย จังบอ นี่บอโจ เสียงไมค์พี่บัสนุ่มมากค่ะทุกคน เป็นชัวร์นะคะ ไปแล้ว พี่บัสปัทมนันท์ค่ะ มาได้คิดไผบอ สบตา คนอย่ามาเสียงดีแท้ เฮ้อเฮ้อ เอาฝรั่งหน่อยบักซีดาหน่อย วันนี้หนูรอขึ้นต่อพี่อุ๋งอิงใช่ไหมคะ นาวครับ เอา ว่าไงคะลูก
ว่าจะชวนน้ำเพื่อนไปแต่เพื่อนไปถ่ายหน้าเวทีไม่ได้
ฮับ ฮับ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  อุ้ยมันนี่มีงานส่งบ้องบักใหญ่นะ ท่านผอ. คนเยอะไหมคะท่านผอ.
บอกแล้วถ้ารออย่ามาง้อแล้วกัน
โอ้ถ้าหล่ออย่ามาเอาง้อตลอดแหละครับ ก็คนเขาหล่อครับผมเขาก็หมานนะครับผม เขาก็มีงานส่งนะครับวันนี้พวงเบลเลอร์ครับ ครับ บ่ท่านไหนได้จักบาทอยู่หำ บ่ท่านได้ออกหน้าเวทีอยู่เดี๋ยวจิมาห้อมน้ำอยู่ ว้าววันนี้ท่านผอ.เราหมานมากเลย เต็มถุงเต็มคอเลย
ไม่ได้เท่าไหร่ แต่ได้มาอะไรเยอะบางวันเนี่ยเยอะ
อ๋อวันนี้ได้มาลัยติ๊บก็เลยได้ไม่เยอะใช่ไหมป๋า นับอีกแล้วนับใช้กันเบิ่มเบิ่มอีกแล้ว วันนี้เราใช้โหมดภาพยนตร์ในการถ่ายทำเหมือนเดิมนะคะภาพชัดเสียงชัดนะคะเอาละค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทกันกันแล้วกันค่ะ
ขอบคุณนะครับมาได้น้ำใจจากไอ้ฮักเกาหลี
โอ้
นะครับอยู่ดีมีแฮนเดอร์แล้วก็ขอบคุณคุณสุพจน์อีก 1,000 บาท
ว้าว
โอ้ยบักลาบักลาบักลา
บักลาเฮามีงานส่งพวกบักไง
มาดหลายได้บ่นี่มาดหลายได้มาได้อะ
มื้อนี้มันมัน
เมื่อไหร่มาได้เพิ่นมาดอ่ะ
<laughs> บอกน้ำหนูหน่อยเด้อค่ะ
ว่าจะตั้งฟ้าบ่พ่ออยากพอน้ำพ่นบ่แล้วเพิ่นรออะไรอ่ะ
บอกน้ำหนูหน่อยเด้อค่ะ เอาถ่ายรูปถ่ายรูปค่ะจะได้ส่งงาน โอ้เหลืออีกพวงหนึ่งบอกค่ะวันนั้นได้เย็บ
รีบพูดหนึ่งรีบพูดหนึ่ง
โอ้ บอกน้ำก้นบ่นอนว่ะเอาละค่ะพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ไฟนี่รูบนเป็นวันแห้งนะเด้อค่ะไปแล้วค่ะ